สวัสดีค่ะ
ดิฉัน Pano Tongtaphapum มาจาก Tongphaphum นะคะ แต่มาอยู่นครปฐม เพราะว่าดิฉันมาได้รู้จักโนไลท์ก็ รู้จักมาจาก เมืองกาญจน์ที่แรกนะรู้จักเมืองกาญจน์ที่นี่พอดี
วิมลละ
ก็เมืองกาญจน์ก็หายไป ดิฉันก็คิดว่าจะทำไงเนาะกินก็ดี ตอนนั้นไม่รู้จักว่าจะทำธุรกิจโนไลท์ดอกกินอยู่มา2 ปีกว่านะคะ แฟนดิฉันน่ะ เขาเป็นอัมพฤกษ์ตอนนั้นน่ะ ดิฉันก็กินเขาไปหาหมอมา ไปอยู่โรงพยาบาล มา เดือนหนึ่งกลับมาถึงบ้านก็ดิฉันก็เลยให้นูไลท์ กินนูไลท์คู่กับยาโรงพยาบาล <coughs> กินมาเดือนหนึ่งก็แกก็ดีขึ้นดีขึ้น ที่นี่กินมา3 ปี2 ปี 2 ปีพอดีไปเจอเพื่อนน้องอ่ะลูกน้องอีกคนหนึ่งเขาก็บอกว่า เอ๊พี่เขาบอกว่าทำไมพี่กินโนไลท์อ่ะเขาบอกว่าทำไมพี่ไม่ทำธุรกิจโนไลท์ด้วย เอ๊พี่ไม่รู้หรอกธุรกิจโนไลท์แต่พี่กินดีพี่ซื้อกินทุกวันนี่พี่ถ้าพี่ทำธุรกิจโนไลท์พี่ก็จะได้กินฟรีเขาบอกจะได้กิน ราคาถูกทีนี้เขาก็เลยแนะนำเขาก็บอกว่าพี่ไปสมัครเลยไปสมัครโนไลท์เลยเขาบอกเอ๊ไปสมัครยังไงพี่ก็เอาบัตรประจำตัวถ่ายเอกสารแล้วก็เอา Blue Band ถ่ายเอกสาร ดิฉันเนี่ยเอ๊ะ Blue Band นี่มันเป็นยังไง
ตอนยังไม่รู้จักว่าแฟก
ไม่รู้จัก Blue Band ไม่เป็นยังไงบอกว่า เขาบอกว่าเนี่ยไปถ่ายไปเปิดบัญชีเขาบอกว่าบัญชีแกดิฉันเป็นแม่ค้านะคะแม่ค้าขายของซื้อไปขายไปซื้อไปขายไปดิฉันไม่เคยเปิดบัญชีเลย ทีนี้เขาก็เลยพาดิฉันไป พาไปแล้ว พาไปสมัครที่กรุงเทพแล้วก็พาไปเปิดบูแบนอะไรให้เรียบร้อยวันนั้นน่ะ ก็เลยบอกว่าดิฉันจะทำยังไงเนาะทำธุรกิจนี่จะทำยังไง ก็เลยเขาก็บอกว่าพี่เอาอย่างนี้สิเขาบอกนั่นแหละพี่ก็ชวนไอ้ลูกค้าที่มาซื้อของนั่นแหละเพราะว่าดิฉันไม่เคยไปไหนก็ไปซื้อของจากชายแดนไปทั่วเลยชายแดนพม่าไปทางแม่สายแม่สอดแล้วก็ไปทาง เจดีย์3 องค์ดิฉันไปซื้อมาขาย ทีนี้พอดี ก็เลยลองดูดิฉันก็เลยลองดูลองขายให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้ามาก็พี่บอกว่าป้ากินอะไรเดี๋ยวนี้ป้ากระชุ่มกระชวยป้าดีขึ้นโอ้หน้าตาสดใสเขาบอกนะนี่แหละป้ากินโนไลท์นี่แหละ ป้ากินนี่แหละตัวนี้แหละโนไลท์เนี่ยบอกว่าโนไลท์มันคืออะไรบางคนก็ถามว่าโนไลท์มันคืออะไร ก็บอกว่ามีอาหารเป็นอาหารเสริมอย่างหนึ่งทีนี้พอดีวันนั้น ดิฉันก็เลยไป ขึ้นไปสังขะขึ้นไปชายแดนดิฉันเจอใครดิฉันก็ชวนไม่รู้แหละที่นี่ชวนเลยเว้ยชวนกินชวนทำอ้าวสมัครชวนกินเอ๊ะบางคนแล้วสมัครแล้วจะได้อะไรเธอน่ะเธอเนี่ยเพราะเธออยากจะรวยก็สมัครอย่างกับฉันเนี่ย ฉันก็รวยเพราะว่าเธอทำเนี่ยก็เลยชวนไปชวนมาชวนไปชวนมาฉันทำเดือนเดียวนะคะได้ขึ้น7 director ค่ะ ที่นี่ทำมาเนี่ยได้8-9 เดือนเข้ามานี่แล้วค่ะได้ขึ้นดีๆแล้วนะคะพี่ดีพี่ดี ได้ขึ้นดีพี่ดีพี่ดี ฉันคิดว่าเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยฉันจะเอาดีๆให้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เล่าเรื่อง